สวัสดีครับเพื่อนๆผม วาย แล็บ สิบสาม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการวิธีการเอาต่อนะครับ ก็พอดีพี่เอกก็ได้มาเอาต่ออยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ถ้าเกิดเก็บเอาไว้นะครับ ก็จะรบกวนคนนะครับสำหรับตอนที่เราทำกับข้าวนะครับ สำหรับวิธีการเอานะครับ ก็จะมีมีดแล้วก็มีกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ส่วน ตัวไหนนะครับพี่ที่ที่ว่ามัน ที่ว่าเราอันนี้มันอยู่กิ่งไผ่รังมันแตกนะครับ
การแตก
ตรงนี้ปกตินะครับก็จะมีรูเข้ารูออกนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ พี่เอกรูเข้ารูออกของมัน
ตรงนี้
อ๋อ อ๋อปกติปกติมันจะมีมีรูรูตรงนี้นะครับ
นี่อืม อืม นี่นี่
เป็นรู เป็นรูที่เราสำหรับเราใช้หยอดน้ำมันนะครับ
ฮะ เอาแต่ก็
ใช้น้ำมันมาตัวหยอดหรือว่าอุดรูนะครับสำหรับอุดรูที่จะ
เอาลงลงลงไว้ข้อไก่
อุดรูที่จะให้มันก็คือให้น้ำมันมันลงไปแล้วให้เขาเมานะครับ ส่วนตัวเขาเมาเนี่ยเขาก็จะไม่ทำร้ายเรานะครับ เหตุผลที่มาเอาตอนกลางคืนนะครับ เพราะอะไรครับพี่เอก
เพราะว่าแม่มันไม่กวนดีแม่มันจะอยู่ในรัง
อ๋อแม่มันจะอยู่ในรังนะครับ มันจะไม่กวนกลางกลางวันของเขาก็คือเขาจะกวนนะครับกลางคืนก็คือ
อืมหากิน
เขาจะหลังจากกลางวันเขา
หากิน
หากินแล้วตอนกลางคืนเขาก็จะกลับมานอนมาอยู่ในรัง แล้วรูเข้ารูออกก็จะมีรูเดียว แล้วก็เราก็ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ผสมกับ น้ำมันเบนซินเอามาใส่กับพวก มาใส่กับพวกสำลีใช้สำลีแล้วก็มาอุดนะครับ
สำลี
เขาจะเมาแล้วก็มานี่นะครับ ส่วนการเลี้ยงต่อนะครับ พี่เขาก็จะไปเลี้ยงต่อนะครับรังใหญ่ๆขนาดนี้ก็จะยังไม่กินนะครับ ต่อเดี๋ยวนี้กิโลเท่าไหร่ครับพี่
สี่ร้อยบาท
โอ้กิโลหนึ่งประมาณสี่ร้อยแล้วก็ใช้เวลาเลี้ยงอะครับพี่ประมาณกี่เดือนครับ
สามเดือน
สามเดือนจะใหญ่กว่านี้ประมาณกี่เท่าครับ
ประมาณสี่เท่า
สามเดือนใหญ่กว่านี้ประมาณสี่เท่าได้ประมาณกี่กิโลครับ
รังหนึ่งก็ประมาณห้าถึงเจ็ดโล
ห้าถึงเจ็ดโลนะครับรังหนึ่งนะครับ ก็คูณไปนะครับ กิโลละสี่ร้อยนะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่แถวบ้านผมนะครับ แล้วก็แถวที่อื่นก็เป็นที่นิยมนอกจากการเลี้ยงผึ้งแต่ว่าการเลี้ยงต่อก็จะอันตรายกว่า ต้องเป็นคนที่ชำนาญทาง ส่วนศัตรูพืชของเขาก็ศัตรูของเขานะครับ ก็จะเป็นมด บางคนก็กลัวมดก็จะไป เลี้ยงไว้ในบริเวณที่ใกล้น้ำนะครับ แล้วก็เวลาที่เราไปผูกนะครับ ต้องมีทิศทางไหมครับพี่ที่เรา ทิศทางการที่ว่าเรา
ต้องรูมันออกไปทางไหนเราต้องดูทิศด้วย
โอ้ต้องดูทิศทางมันด้วยนะครับ ไม่ได้ง่ายนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ส่วนคนที่ว่าอยู่ใกล้บ้านอยากเอาออกก็เราอย่าไปเอาเองนะครับ ให้ตามพี่ๆที่เขาสามารถที่จะ เอาออกเองได้นะครับ ให้ที่พี่ที่เขาเอาออกมีประสบการณ์นะครับ มาถ้าเราเอาออกเองก็จะค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ นานขนาดไหนครับพี่กว่ารังของเขาจะสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
วันเดียวก็เต็มครับ
โอ้วันเดียวก็เต็มเนาะ แล้ว ขอบข้างๆไอ้ตรงนี้เนี่ยคือเขาเอาอะไรมาสร้างครับ
เอา ไม้ผุ
ไม้ผุนะครับ มาสร้างเป็นรังต่อ
ต้นไม้ผุ
บางคนหลังจากที่รับประทานแล้วเอาไปกินแล้วนะครับ เขาก็จะเอาไปมา เป็นพวกของประดับแต่งบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับผมไวรับสิบสามนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ